เอาเรียบร้อยครับผมมาหมวยจัดให้ฮะหมวยจัดให้ฮะ ใส่ไปครับเริ่มเลยมาดูกันหมวยหนึ่งมาไม่ได้ช่วยอะไรนะต้องสองอุ้ยนี่จัดมาครับ2 3 5แล้วอุ้ยคูณ30
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเฮียเขียดคนเดิมนะมาจัดหนักจัดเต็มเกม Bikini Paradise อะไปลุยกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะเฟี้ยวหรือเปล่าจัดใส่แบบหนักไปเลยแล้วกันนะลุยครับโอเคสามหมวยสามมา อุ้ยหมวย อุ้ยวันนี้หมวยแลออกบ่อยนะ โอ้พอแซวแล้วไม่มาเลยโอ้โหอ่ะกดแช่ไปเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าขอสักหนึ่ง free game สวยๆแล้วกันเนาะหมวย ปังเท่าไหร่ไม่รู้ขอสักหนึ่ง free game สวยๆก็พอนะ อุ้ย เกือบเต็มเบล <laughs> อุ้ยถ้าเกิดใน free game หมวยมาแบบนี้เฟี้ยวมากเลยนะ ลุยฮะซุยไปครับโอ้ โอ้อยู่ในแดนบวกฮะอุ้ยหมวยลงหน่อยมีไหมหมวยโอ้โห ยังไงหมวย ขอแจมแจม อุ้ย ส่งแบบนี้ผมว่าใส่เลยเอาวัดแบบเต็มข้อเลยไปแล้วกันนะอุ้ยจัดมาก่อนอุ้ยตรงตรงทรงทรงครับ โอ้ย ยังไงหมวยจำจำมีไหม โชว์โอ้โหหมวยไม่มาให้มีตัวคูณหน่อยเลยเหรอหมวย <laughs> หมวย big win หายไปไหนครับเนี่ยเอาโอ้ ตอนเราเล่น bet น้อยมัน ทรงมาดีนะแต่พอเริ่มขึ้นเท่านั้นแหละ อ่ะ วัดสุดไปฮะอยู่กับเฮียเขียดแล้วมันต้องปังมันต้องสุดเท่านั้นนะมันต้องมีผลลัพธ์นะดีไม่ดีก็ค่อยว่ากันอีกที <laughs> อ้าวลุยฮะใส่ไปฮะ อุ้ยคูณมาแต่ว่าไม่เท่าไหร่ครับไม่บิ๊กนะไม่บิ๊กนะโอ้ยหมวยมีไหมสวยๆหมวย อุ้ยหมวยแปด เอาเรียบร้อยครับผมมาหมวยจัดให้ฮะหมวยจัดให้ฮะ ใส่ไปครับเริ่มเลยมาดูกันว่าจะเฟี้ยวเปล่าอุ้ยหมวยสองเอ้ยหมวยหนึ่งหมวยสี่ โชว์เขาให้ อ่ะหมวยหนึ่งมาไม่ได้ช่วยอะไรนะต้องสองอุ้ยนี่จัดมาครับ2 3 5แล้วอุ้ยคูณ30 โอ้ยกดไปอุ้ยเต็มข้อของจริง อ่ะลุยฮะโอ้โหเหลืออีกตั้งหกหมุนอุ้ยหมวยสองอ๋อไม่เท่าไหร่ครับไม่ใช่ไม่เท่าไหร่ไม่ได้อะไรนะอะไรตัวคิวนะ ไปครับลุยกันต่อสามหมุน อ๋อสงสัยจะหมดไฟแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมวย1หมวย2หมวย4ฮะจัดมาครับคูณ8อุ้ย เต็มเบลกดไปฮะ2976ครับผมโอ้โหเต็มเบลของจริงอุ้ยแล้วหมวย2หมวย3มาสวยงามฮะโอ้2หมวยก็สวยงามดีครับ โชว์เข้าให้1836ฮะแล้วหมุนสุดท้ายยังไงโอ้หมวย2มาปลาดาวเลข10แล้วก็สมุดเอฮะไม่เท่าไหร่ครับผมขออภัยฮะ จบมาที่15384ครับผมรับไปฮะสวยๆแบบนี้นะ เอาไว้เท่านี้เลยและกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ